พ่อก็อยากนอนพ่อ
พ่อนอนแล้ว
ยัง พ่อยังไม่นอน อยากหยอกพ่อ เดี๋ยวนะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
มา มา มานิดเดียว
เอา นั่ง นั่ง นั่งดีๆ นั่งดีๆ มา คนนี้เป่าเหยวอะ
มานี่ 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 ไม่ห่วงเลยเนี่ย
อู้ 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 ไม่นะ แม่เป่าให้น้อง
แม่เป่าให้ผมนะ
แม่เป่าให้พลอยนะ อุ้ย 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 พลอยมา พลอยมา เรียกพลอยมาเป่า พลอยมา เร็ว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  เร็ว ตาน้อยมาแล้ว เป่าผมเร็ว เสียงไม่ได้ไหน ตาน้อยบอกว่า ใครดื้อตาน้อยจะมาหานะ เป่าผมให้แห้งก่อน เย็นจังเลย หอมมาก หอมไหม ผมหอมไหม
มานวดให้พ่อหน่อย นวดให้พ่อหน่อยลูกเลย เปิดมา ใครจะนวดให้พ่อหน่อย
ตาน้อย ตาน้อย
หลับตาแล้ว หลับตาแล้ว
กุหลาบนะเด้อพร ฮักไปช้ำ เอา ลองได้ เจ็บมาจนหัวใจเซ เอา คือลองได้ มาหลอกให้ฮัก แล้วน้องก็โดน เอา คือลองได้ หัวใจสิเพ กรมธรรม์บ่คุ้มครอง กุหลาบ เอาใหม่ เอาใหม่ กุหลาบดอกนี้ เอาน้ำมาแทงหัว หัว เฮ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวัง บอกเจ้าของให้
ดู
โอ้ย พอถือ กุหลาบละ พอแล้วห้ามอีช้ำ โอ้ย เจ็บมาจนหัวใจเซ เซอะไรลูก เซเว จะขาดิ ฆ่ามันบาป ไหมแม่เนี่ยไม่ฆ่านะ
ดูช้าดูช้าดูช้า
เออค่ะ นั่นแหละดูอะไรนะ
ดูช้าดูรับปี
ดูโทรทัศน์เหรอหนูสัญญากับแม่ก่อนว่าหนูจะไม่ฆ่านะ โอเคไหม
แม่ แม่อาร์ตมันมาทำเดือนทำงานกับพ่อด้วย
อะไร น้อง
น้องอาร์ตธันวาเหรอ
น้องเหรอ
บอแม่นุ่มอาร์ตเนี่ย
อ๋อ
มันกลับมาธันวาตรงนี้
จำไม่มั่นใจว่าพฤศจิกาหรือว่าธันวา
ต้องดูสลิปตัวเองที่ ทำพี่โอใช่ไหม
ค่ะใช่ต้องถามพี่โอ ถามพี่โอ
ดูช้าดูช้าดูช้า
ใครจะดูทีวียกมือขึ้น
เย้
เต้นเต้นได้ไหม